ดีครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวยาง รองแผ่นรถยนต์นะครับ กระบะวีโก้นะครับ นี่ครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆครับเพิ่งจะ ครับมีทั้งหมด หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นสี่ชิ้น นี่ครับชิ้นที่ อันนี้ครับ นี่คือของเก่านะครับ เราก็จะเอาของเก่านี่ออกนะครับนี่คือของเก่า ล็อกมัน ล็อกมันดีไหมครับ อ่าพอดีครับ อ่าพอดีครับ นี่นะครับ โอเคครับทุกคน แผ่นนี้ เรียบร้อยครับสวยงามครับ นี่คือแผ่นเก่าถอดออกครับนี่คือแผ่นใหม่ไปเลยครับ เป๊ะเลยครับเข้ารูป แผ่นสุดท้ายอ่าโอเคครับ